ครับวันนี้เราจะมาแกะกล่อง Xaiomi Bluetooth Gamepad กันนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับ สังเกตว่าเป็นกล่องเปล่าๆนะครับ อันนี้ก็มี บาร์โค้ดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นตัวฝาข้างในกล่องนะครับ มีที่ ฟองน้ำนิ่มๆเล็กๆนะครับ นี่เป็นตัวจอยนะครับ มีถ่านแถมมาให้2ก้อนนะครับ ยี่ห้อมิตซูบิชิ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้เป็นคู่มือ เป็นคู่มือแนะนำนะครับ แต่ก็เป็นภาษาจีนหมดเลย อันนี้เป็นตัวจอยนะครับ A B X Y ก็เบาดีนะครับ สัมผัสก็โอเคเลย นี่ก็เป็นที่ใส่ถ่าน นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้แหละ ตัวจอยเกม Xaiomi ตัวนี้นะครับ เป็นบลูทูธนะครับ สเปคของมันคือสามารถที่จะ connect อุปกรณ์ที่รองรับบลูทูธได้ทุกอย่างนะครับ แกะกล่องมาก็มีแค่นี้นะครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังไง เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธี การใช้ เจ้า gamepad ตัวนี้นะครับ กับกล่องมีมินินะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ